สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทสินีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามนะคะที่ว่า คือ รู้สึกขยาดกับการปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบ เหมือนกับเรามีความคาดหวังอะในสภาวะธรรมอะไรแบบนี้ก็เลยเลิกฟังเทศไป แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับฟังถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยก็อารมณ์ดีอยู่ นะคะแต่พอฟังเทศหรือมีใครเปิดเทศเนี่ยมันจะแบบขนลุกแอนตี้ขึ้นมาทันทีเลยนะจิตมันขยาดอย่างเงี้ยจะต้องทำยังไงดี เพราะว่าจริงๆก็รู้อยู่ว่าไม่ถูกต้องแต่ว่าก็ ห้ามตัวเองไม่ได้นะคะห้ามตัวเองไม่ได้ใช่แล้วนะคะเราห้ามอารมณ์ความรู้สึกที่มันมีเป็นไปตามเหตุปัจจัยคือเรายึดอะไรอะเรายึด อันนี้มันก็คือยึดในรูปแบบหนึ่งอะนะคะเรามีความคาดหวังอยู่นะคะแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราก็เลยโกรธไง โกรธกับธรรมะ จริงๆธรรมะไม่ได้ทำอะไรแล้ว <laughs> แต่ว่าไอ้ตัวโกรธมันยังไงอะไอ้ตัวที่ทำเราก็คือความหลงผิดเนี่ยหลงโมหะแล้วก็โกรธแล้วก็มันเป็นอุปนิสัยเรานะคะทีนี้เนี่ย จะต้องทำยังไงคือบางทีเนี่ยนะคะก็ใช่ก็ต้องออกห่างจากสิ่งที่กระตุ้นให้โทสะมันกำเริบแต่ในขณะเดียวกันการทำตามสิ่งที่มันแนะนำเพื่อที่มันจะมีการแนะนำว่าเอ้ยอย่าไปยุ่งเลยเครียดเราไปทำอย่างอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะการทำตามคำแนะนำที่ spoil ตัวเองก็ทำให้ spoil กิเลสเหมือนกันอันนี้เรา กึ่งกลางระหว่างเนี่ยสองข้างเนี่ย เราจะต้องวัดดูนะคะอย่างที่พี่มิ้นเคยเล่านะคะถึงเรื่องของเวทนานะคะคือในตอนหนึ่งที่เรารู้สึกโกรธเกลียดกับการที่ต้องมานั่งทนเวทนาตอนนั้นเรามองอย่างนั้นนะคะ มันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยลุกเลยลุกอย่างเดียวลุกตลอดแบบมันจะมานิดนึงจะตุยๆเลยลุกเลยหมดความอดทนอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยแล้วพอเรามาเห็นอ๋อเราได้กิเลสอีกตัวเราได้กิเลสคือความไม่อดทนเราได้กิเลสคือความปรุงแต่งเวทนาไปล่วงหน้าอย่างเงี้ยเราเคยได้เจริญรอยและไล่เห็นแล้วเรามีประสบการณ์กับสิ่งนี้แล้วนะคะเราได้มีประสบการณ์กับ การที่เรายกเลิกเวทนาอย่างไม่คิดจะทนอะไรเลยก็คือเราได้ความไม่อดทนนะคะอย่างเงี้ยก็คล้ายๆกันนะคะคือเราจะยกเลิกทุกอย่างที่เกี่ยวกับการปฏิบัติกิเลสชอบอยู่แล้วดังนั้นเราก็ต้องมีทั้งขยับบ้างถอยบ้างเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเทศอาจจะฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดิมๆไม่ได้อย่างเงี้ยเอาไปฟังเทศปล่อยวางก็ได้เอาไปเปลี่ยนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังยังฟังเทศอยู่นะคะเราไม่ต้องฟังเทศพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับสภาวะธรรมก็ได้ฟังแบบง่ายๆอ่ะเรื่องโลกๆเลยอ่ะนะคะแบบปล่อยวางทำใจสงบทำใจสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นเทศที่ให้กำลังใจนะท่านอาจารย์กำพลเงี้ยพี่มินฟังบ่อยนะคะท่านเป็นที่สุดแห่งตัวอย่างแห่งธรรมเลยอ่ะสำหรับใจพี่มินนะก็รู้สึกว่ากำลังใจท่านดีนะคะลองไปฟังลองไปอ่านชีวิตท่านดูนะคะ เราจะได้มีกำลังใจแขนขาก็ยังครบนะคะเวทนาก็เล็กๆน้อยๆอาจจะไม่เล็กๆน้อยๆสำหรับบางคนที่แบบมีเวทนามากเป็นโรคประจำตัวอะไรเงี้ยก็ไปดูคือคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะก็ไม่ต้องแคร์ใครด้วยคือหมายถึงว่าใครในที่นี้ก็คือเขาไม่รู้ไงเขาจะมาดูถูกว่าเอ๊ะเธออดทนน้อยหรืออะไรแต่ก่อนพี่มิ้นก็คิดละเอียดเลยนะคะแคร์ทุกอย่างเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นว่าเราไม่อดทนแล้วเรามานั่งขยุกขยิกหรืออะไรแคร์แต่จิตใจคนอื่นว่าจะคิดกับเรายังไงเอาเราปฏิบัติธรรมนี่นะเราปฏิบัติธรรมเราปฏิบัติกับตัวเอง มาเข้าอกเข้าใจตัวเองเข้าอกเข้าใจตัวเองเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าอันไหนมันกิเลสหลอกอันไหนมันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือการสังเกตนะคะแค่เนี้ยง่ายๆเลยอันไหนที่พลาดไปแล้วเอาตัดสินใจผิด spoil กิเลสเอาก็พลาดแค่เนี้ยก็ยอมรับไงยอมรับง่ายๆพลาดก็พลาด ไม่มีสติก็ไม่มีสติไม่อดทนก็ไม่อดทนนะมันก็ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยตั้งต้นใหม่ตั้งต้นใหม่อย่างเงี้ยก็คือง่ายๆสั้นๆคือสั้นๆก็คือดูหน้างานดูตรงเนี้ยดูตรงเนี้ย <laughs> คือง่ายขึ้นน่ะง่ายขึ้นกับตัวเองอะไม่งั้นก็เยอะไงเยอะความรู้ก็เยอะไอ้นั้นก็ต้องทำไอ้นี่ก็ต้องอดทนไอ้นี่เดี๋ยวก็ไม่อดทนไอ้นี่เดี๋ยวก็ยืดอันเนี้ยมันคือเยอะไงเนี่ยคนเยอะถ้าคนเยอะก็จะยากหน่อยนะคะแต่ถ้าพอเราง่ายขึ้นแล้วก็อัตตาน้อยลงยึดมั่นในตัวเองว่ายอมคือจริงๆอะคนเราอะนะคะมักจะหลงตัวเองคำว่าหลงตัวเองเนี่ยไม่ได้เหมือนกับแค่ว่าชื่นชมว่าตัวเองสวยงามหรืออะไรนะแต่มันหลงทุกๆอย่างนะคะหลงทุกๆอย่างหลงว่าตัวเองต้องทำได้ดีกว่านี้หลงว่าตัวเองเนี่ยต้องเป็นแบบภาวะพิเศษจะต้องมีอะไรที่เรียนรู้ไวแต่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรต้องมีการเรียนรู้พิเศษอะไรเงี้ยมันจิตเราอะค่ะมันมายานะคะมันปรุงอะนะคะมันปรุงมันไอเดียจินตนาการอะไรของมันสารพัดนะคะดังนั้นเนี่ยก็เข้าใจหน่อยนะคะเข้าใจตรงเนี้ยแล้วก็ค่อยๆทันทีละอย่างแล้วก็ไม่ต้องไปคิดทันคิดนะคิดเพื่อที่จะทันความคิดเนี่ยไม่ต้องมันคิดอะไรก็โผล่นะแล้วก็แค่รู้สึกแล้วก็ปล่อยรู้สึกก็ปล่อยแค่เนี้ยมันก็จะง่ายขึ้นนะคะในพี่มินก็ทำแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างเข้าใจจริตประมาณสไตล์อย่างเงี้ย <laughs> นะคะก็สนุกดีนะคะสนุกดีแต่ว่าก็ บางทีก็คือเหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนเราไปเอาอะไรกับมันมากปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอคิดเยอะคิดเรื่องธรรมะเยอะอย่างเงี้ยมันก็ฟุ้งซ่านนะเสด็จพ่อองค์เพชรก็บอกพอได้แล้ว <laughs> เวลาปฏิบัติที่แบบ ยุ่งยุ่งไปหมดในหัวอะไรเงี้ยนะคะ ก็นะคะมาแบ่งปันเผื่อจะไปประยุกต์แล้วจะเกิดสอดคล้องกับสภาวธรรมของทุกๆท่านนะคะก็ลองไปประยุกต์ดูนะคะเรามาปฏิบัติธรรมเพื่อ ยังไงอะเรียนรู้ตัวเองเพื่อที่จะ คลี่คลายปมที่มันทำให้ตัวเองทุกข์เนี่ยแหละนะคะมาเพื่อดับทุกข์นะไม่ได้มาเพื่อเพิ่มทุกข์เพิ่มความเครียดนะคะนี้เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยงั้นลองไปดูตรงกลางของตัวเองดูนะคะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะอยู่ตรงไหนจริงๆมันก็คือแบบมันผิดถูกไปสลับเส้นทางอย่าไปอะไรมากกับสิ่งที่มันขณะนั้นขณะนั้นมันก็ตัดสินใจไปแล้วนี่นาอะไรเงี้ยก็มาตั้งต้นใหม่อันเนี้ยนะคะตั้งสติใหม่นะคะโอเคค่ะงั้นก็ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่องนะคะช่องพญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็ IG เกล็ดแก้วนะคะเทวานะคะแล้วก็อย่าลืมมาร่วมบุญนะคะสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะสร้างองค์เสด็จพ่อองค์เพชรนะคะเพื่ออาราธนาบารมี สูงสุดของพระองค์ท่านมาช่วยปกป้องคุ้มครองลูกหลานในยุคภัยพิบัตินี้นะคะซึ่งจะทวีความรุนแรงขึ้นในรูปแบบต่างๆนะคะท่านก็จึงมีดำริที่ดีเมตตานะคะเมตตาพวกเรามากๆนะคะใครศรัทธาใครเหมือนกับ คือตรงนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อหรือเป็นเรื่องของศักยภาพที่จะสัมผัสอะไรบางอย่างตรงเนี้ยนะคะที่มันจะเหมือนกับเกิดศรัทธาร่วมกันก็มาร่วมสร้างนะคะมัน โควิดเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเราไม่มีใคร ยังไงอะไม่มีใครนึกถึงนะคะแล้วมันก็พังทั้งโลกเลยนะ <laughs> พังทั้งโลกเลยเรานึกภาพมันออกแล้วนะคะและมันไม่ได้มีแค่นี้มันก็จะมีอีกนะคะซึ่ง โควิดสอนเราได้เยอะมากๆดังนั้นนะไม่ประมาทนะคะและท่านถ้ามีทางเลือกแบบนี้ได้รับเมตตาจากท่านเทวดาที่ทรงคุณธรรมแบบนี้เราต้องรีบฉวยโอกาสไว้มาสร้างเหตุสร้างบารมีกับท่านสร้างเสด็จพ่อองค์เพชรกันนะคะสร้างเสร็จพี่มินก็ไม่ได้เอาไว้ที่บ้านตัวเองนะไปถวายวัดนะคะให้เป็นจุดศูนย์กลางให้ลูกหลานศรัทธาชนได้เข้าไปกราบไหว้สักการะนะคะจะประดิษฐานไว้ที่วัดแสนสุขจังหวัดชลบุรีติดตามข่าวสารบุญรายละเอียดการโอนได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะสาธุบุญล่วงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ